ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดาม studio นะคะ เช้านี้มาถึงนาแมวได้รับมอบหมายภารกิจ ให้ไปซื้อน้ำมันตะเกียงแล้วก็ไม้กวาด ไม้กวาดทางมะพร้าวกับ นั่นแหละไม้กวาดกวาดบ้าน <laughs> ไม่รู้อ่ะนั่นแหละไม้กวาดอะไม้กวาดคือไม้กวาดโอ้เสียงแมวแหบแห้งเมื่อคืนนอนน้อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะมาไปซื้อที่ตลาดบ้านม่วงเนาะก็จากนี้ก็ประมาณ กี่โลอ่ะสิบสองโล โอเค งั้นเดี๋ยวตามมาไปเลยแล้วกันนะคะว่ามันจะซื้อไม้กวาดได้สำเร็จไหม ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แมวมาถึงที่ตลาดแล้วเนาะ ก็ภารกิจแรกเรียบร้อยแล้วคือ น้ำมันหนึ่งกล่อง ก็เดี๋ยวจะไปตามหา ไม้กวาด โอ้เหนื่อย ไปตามหาไม้กวาดต่อเนาะ ซึ่งมาเห็นร้านแล้วล่ะค่ะ อยู่ทางด้านขวามือเนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อไม้กวาดกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แมวก็ได้ไม้กวาด มา เรียบร้อยแล้ว เป็นจำนวน กล่องหนึ่ง <laughs> แปดอันเก้าอันนะคะ แล้วก็ มี แอบมีกาแฟไปฝากลุงหนึ่งแก้ว ก็เดี๋ยวเรากลับ ที่นากันเลยเนาะ ของครบแล้ว น่าจะเออครบแล้วล่ะค่ะ มีน้ำมันกับไม้กวาดเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา ก็ เดินทางกลับที่นากันเลย ตอนนี้ตอนเช้าตลาดก็ยังไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ เราก็ใช้หนึ่งมือถือ ถือ ด้ามไปด้วย ถือเอ่อขับไปด้วย ก็ถนนโล่งๆทางตรงๆ ก็ ยัง ไม่ต้องไม่ต้องใช้สองมือเนาะ <laughs> ถือไปด้วยอะไรไปด้วย ลืมแล้วว่าจะวางจะวางตั้งกล้องก็ลืม ลืมตลอดแล้วแมวอ่ะ นี่นะคะ ก็ แม่ไม่ได้ไม่ได้หันกล้องให้ดูข้างทางเนาะดูหน้าแมวไปก่อน วันนี้ก็น่าจะ ทำงานที่เหลือกันต่อให้เสร็จ สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อ เตรียมสำหรับพรุ่งนี้ในวันงาน ก็อาจจะ ยุ่งวุ่นวายอีกหนึ่งวัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นสิ่งที่ อย่างน้อยๆแมวแมวก็รู้สึกภาคภูมิใจเนาะถึงแมวมาแบบว่าแค่แป๊บเดียวแมวไม่ได้อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย แต่ว่าก็ ก็อะไรอะ เต็มใจยินดี แล้วก็ ดีใจที่ได้มีส่วนช่วยเหลือ งานบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าที่แมวทำได้อย่างเงี้ยค่ะ ที่แมวช่วยได้ อันไหนแมวช่วยได้อะไรเงี้ยแมวได้ทำแมวก็รู้สึกโอเค ตอนนี้แดดก็ค่อนข้างจะแจ๋ ใครใครบอกว่าหนาว <laughs> แม่อยากจะเถียง ไม่รู้อะแต่แม่รู้สึกว่ามันไม่หนาวอะนี่แม่ก็เริ่มร้อนแล้วนะเนี่ย วันนี้แบบ ไม่ไม่ได้ใส่เสื้อแบบที่มันหนาๆเลยอะเพราะแม่รู้สึกว่าร้อน วันอื่นๆใส่เสื้อที่ค่อนข้างหนานิดนึง เพราะว่าแต่ตอนเช้าอ่ะเย็นค่ะ แต่ว่าพอพอสายๆไปแล้วอ่ะ มันก็มันก็ร้อนเนาะ หรือว่าเป็นเพราะว่าทำงานนู่นนี่นู่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าหนาว นั่นแหละค่ะ แต่ถามเอาจริงถามว่าหนาวไหม <laughs> ขนาดขนาดแมวขี้หนาวขี้หนาวก็ยังแบบว่าเออไม่หนาวอะไรอย่างเงี้ยก็ คนอื่นก็ไม่น่าจะหนาว มั้งคะ <laughs> ไม่รู้สิเออโอเคงั้นเดี๋ยวมาขอ ตั้งใจขับรถก่อน ให้มันถึงไวๆ เดี๋ยวเผื่อเขาจะได้รีบใช้งานใช้การอะไรกันเนาะ เผื่อเดี๋ยวเผื่อแม่มีหน้าที่อื่นที่จะได้ไปทำต่ออีก ก็สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้ให้แมวด้วย <laughs> ก็ขอบคุณเดี๋ยวแมวเลี้ยวรถแป๊บหนึ่ง โอเค เอาก็เลี้ยวก็ค่อนข้างจะเบี้ยวๆไป ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ